เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกวันนี้จะพามารู้จักกับชีวภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะ เชื้อราเขียวเมตาไรเซียมคืออะไร
ค่ะเชื้อราเขียวเมตาไรเซียมนะคะก็เป็นเชื้อที่มีความสำคัญนะคะก็คือใช้ในการควบคุมด้วงแรดซึ่งเป็นศัตรูของมะพร้าวแล้วก็พืชตระกูลปาล์มนะคะ ซึ่งเป็นเชื้อที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติไปนำมาแยกเชื้อบริสุทธิ์แล้วก็มาเลี้ยงขยายเพิ่มปริมาณให้ได้มากๆแล้วก็นำกลับไปใช้ในการควบคุมแมลงศัตรูชนิดนี้นะคะ ซึ่งโดยปกติพฤติกรรมของด้วงแรดเนี่ยค่ะเขาจะมีวงจรชีวิตก็คือว่า ตัวเต็มวัยเนี่ยเป็นตัวที่เป็นศัตรูพืชในการที่จะไป กัดกินที่ในบริเวณส่วนยอดของยอดอ่อนของมะพร้าวแล้วก็พืชตระกูลปาล์มวงชีวิตเขาเนี่ยเขาจะวางไข่ที่พื้นแล้วก็ไข่ตัวหนอนดักแด้เนี่ยคืออยู่ที่พื้นแล้วก็อยู่ตามพวกเศษกองวัสดุในสวนนะคะก็คือบางทีจะเป็นพวกตอมะพร้าวหรือว่าปาล์มที่เขาตัดก็ทิ้งไว้ประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยแมลงชนิดนี้เขาจะมาวางไข่นะคะแล้วก็จะอาศัยอยู่ที่พื้นทีนี้ก็จะง่ายสำหรับในการควบคุมก็คือว่าเราจะใช้เชื้อราเมตาไรเซียมเนี้ยที่พื้นดินนะคะ
ไม่ต้องใช้ยากำจัดศัตรูพืชค่ะ เพราะว่าเชื้อราเขียวชนิดนี้จะช่วยป้องกันด้วงแรดที่เป็นศัตรูในมะพร้าวและปาล์ม
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก